รถนี้มันไม่นั่งอย่างนั้นแล้วอายุเยอะสุดพามาเดินอีกให้เดินอะไรนักหนาว่าจะขยันเดินอะไรนักหนาว่ารถมีให้นั่งไม่นั่ง
เอ้ย ปกติก็วิ่งทุกวันไม่ใช่หรอ
ไอ้วิ่งมันก็ส่วนวิ่งอันนี้เดินมึงดูแดดดิ
แดดเมืองไทย
ไทยอะไรกูอยู่อุดร
อุดรเมืองไทยไหมล่ะ
อุดร
เออ บ่นอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นบ่นเลย
มันไม่พูดเฉยๆหรอกมันเหนื่อย
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ ด้านหลังตัดสินใจครับผมไม่รู้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่
ชายเมืองนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินบัวลอย
วัวลาย
บัวลายนะครับบัวหรือวัว
วัววัว
วัวลายนะครับซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็นถนนคนเดิน ซึ่งเราจะวิ่งก็ไม่ได้เพราะว่าเหนื่อย
ครับให้เราเดิน
นะเอาว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมี
อ่ามี ภารกิจ
ภารกิจคิดถึงน้าหนวดน้าหนวดไม่ได้มาได้ไง
จริงๆคือเรามาเที่ยวกันแล้วเราชวนตำรวจแล้ว
อ่าตอนน้าหนวดติดธุระแต่ไม่เป็นไรน้าหนวดเดี๋ยวเราจะมีของไปฝากน้าหนวดซึ่งเดี๋ยวจะให้น้าหนวดมาดูที่สตูอีกทีหนึ่ง
ใช่เราจะฝากกันอย่างสาสมเลยทีเดียว
เดี๋ยวช่วงนี้ไปดูว่าถนนคนเดินจะเหมือน บ้านเราไหมหรือบ้านเราแตกต่างจากบ้านเขายังไงครับตอนนี้
ครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับ
เจอกันเชียงใหม่ ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็มีมาตรการป้องกันเหมือนกันอ่าบ้านเราจะเป็นกลมๆนะครับบ้านเขาจะเป็นเหลี่ยมๆ
อ่า
ก็ ไม่รู้นะระยะขนาดไหนแต่ของเขาคือลักษณะเหมือนเป็นเป็นถนนเส้นหนึ่งยาว
คือถ้าเกิดถ้าที่ผมเคยมานะของบัวลายเนี่ยจะเป็นเส้นยาวทั้งเส้นเลย
ๆอืม อืม
แต่ถ้าเป็นของถ้าเป็นท่าแพที่จะเปิดวันอาทิตย์
อ๋อ
จะเป็นแบบมันแยงมุมอ่ะเข้าซอยนู้นออกซอยนี้เต็มไปหมดเลย
อืม อันนั้นเดินเหนื่อยครับ
ใช่
มีของเดี๋ยวจะดูของฝากซานต้าซินดี้ด้วย
ที่โรงแรมไม่มีนี่
<laughs> ลำบากนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาก็ ดูดูแล้วก็มีหลายอย่างซื้อกลับไปให้ซานต้าซินดี้แล้วก็น้าหนวด นะฮะ คือตอนนี้เดินเล่นๆไปก่อนบรรยากาศมันไม่ได้อบอ้าวมากชาวต่างชาติก็เยอะเนี่ย เสื้อผ้า แต่ตอนนี้หลังเริ่มนั่งหนักออดแอ
อืมคนแก่เริ่มบ่นแล้ว
เริ่มบ่นแล้วแต่มันเป็นการเดินไม่ร้อนไง เดินได้เดินได้
ถ่ายตรงนี้มันก็คืออะไร แต่ผมไม่เคยถ่าย เรา
รักไม่ต้องช้าช้าก็ช้า เมื่อพอแล้วก็พัก
ที่เราเดินมาเราจะเห็นน้องๆนะฮะมา
เปิดหมวกหารายได้เสริม
เปิดหมวกหารายได้ก็เป็นน้องๆตัวเล็กๆนะฮะเดี๋ยวให้กำลังใจกันหน่อย เรา ได้ของฝากลูกสาวแล้วนะเมื่อลูกสาวมีสองคนแล้วก็ต้องซื้ออะไร ให้ทั้งคู่นะฮะก็ได้กางเกงอย่างนี้อ่าให้น้องซันต้าเซนดี้ใส่ นะ
ลักษณะจะเป็นเหมือนตัวนี้
พ่อก็อย่างนี้แหละนะฮะ ของตัวนี้ครับ ลดได้ไหมครับ เดี๋ยวจะพูดถึงตรงนี้ด้วยเนี่ย ตอนแรกก็ไม่เอะใจนะแต่พอหันไปคือเขาคงไว้ซึ่งเหมือนแบบเป็นงานอาร์ตอะ ติดไฟไว้ข้างบนครับผม เฮ้ยมัน เฮ้ยมันเก๋นะคือเขาไม่ได้ปล่อยให้บ้านเก่าแบบทรุดโทรมคือเขา เขามีการตกแต่งประดับไฟนะ เฮ้ยเก๋เก๋เก๋ไม่ได้ดูน่ากลัวแต่ดูดี ได้ของให้น้าหนวดแล้วนะได้ของให้น้าหนวดแล้วไม่ให้ดู เดี๋ยวไปดูว่าซื้ออะไรให้รับรองคือใส่แล้วก็เราก็ซื้อให้พวกเราใส่กันเองด้วยตามหามานานแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่า เราซื้ออะไรไปให้น้าหนวดกันไปดูไปดู อ่ะตอนนี้ ลงเครื่องแล้วถึงอุดรเรียบร้อย
ลงเครื่องแต่เมื่อวานแล้วแต่กลับถึงบ้านหลับ
อ่า อ่าและ
เพราะว่าเหนื่อยมาก
ด้วยความรับผิดชอบสังคมก็แย่
สวอปเรียบร้อย
หูดังเรียบร้อย
อ่าขึ้นสองขีดเรียบร้อย
นะครับ อ่าน้ำหนัก
ใช่
<laughs>
เดี๋ยวไปสี่วันน้ำหนักขึ้นสองขีดจริงเหรอ
ที่นี่ น่าจะมีมากกว่าสองโลก็อย่างที่เราคุยกันไว้ที่ถนนคนเดินวัวลาย
เราไปเที่ยวกันมาเราก็ต้องคิดถึงพี่ชายเขา
อ่า อ่าพี่อะไรน้อง
อ่าพี่ชายผม
เออน้องกูไงอ่าทีนี้
อ่าโอเค เฮ้ย
เราก็จะ
เถียงกันทำไมเนี่ย
โทรเรียกน้าหนวดไหม
เออ
เออโทรเรียกน้าหนวดโทรเรียกน้าหนวด กดรับเป็นเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับผม
โอ้เสียงละมุนจังเลยนะฮะ
ตื่นแล้วใช่ไหมครับ
โอเคติดได้สักพักแล้วครับ
โอเคเออน้าหนวดเดี๋ยวมาบ้านหน่อยเดี๋ยวมีของมาฝากจากเมืองเหนือเจ้า
เอากลับมากันแล้วเหรอ
เอา
กลับมาแต่เมื่อวานแล้ว
กลับมาตั้งนานแล้วเพิ่งตื่น
เอา โอเคโอเคเดี๋ยวออกไปรอแป๊บนึง
เออ
ถ่ายถ่ายที่บาร์ด้วยเลยไหมเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอเคโอเค
เออ
A few moments later.
ทัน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 ขึ้นมาไหวแท้วะจดจ้าจดจ้า
ข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย
เออเดี๋ยวค่อยกินมานั่งก่อนมานั่งก่อน นะน้าหนวดมาเรียบร้อยสวัสดีครับสวัสดีครับหายไปหลายเทปแล้วเรา
ใช่
เออเกือบเดือนนะฮะเปิดหน้าค่าตากันน้าหนวดไปเชียงใหม่มา อ่าไปทำธุระมาก็ไปเจออะไรที่สามารถนำมาฝากกันได้
อ่าเราคิดว่าน้าหนวดน่าจะชอบ
น่าจะชอบ
น่าจะชอบ
รู้ได้ไงถามยัง
ไม่ถามด้วย
ไม่ถาม แต่มึงต้องชอบ
อ่าไม่ชอบไม่ได้
ต้องชอบ
ซื้อมาแล้ว
บอกว่าต้องชอบ
ซื้อมาแล้ว
อืม <laughs> ไปเดินเจอแบบจะสุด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 ถนนด้วยนะเออไปเดินเจอแบบสุดถนนด้วยแล้วก็ คุณป้าจะเล่าให้ฟังคุณป้าเจ้าของร้านก็บอกโอ๊ยขอบคุณมากๆเลยนี่เกือบสองเดือนไม่ได้ขายของ
ใช่
เขาก็เจอผลกระทบเหมือนกัน
ก็เลยเมาส์มาเลย
ได้หมาน้อยมาสองตัว
เออ
ถูกต้อง
กางเกงยีน <laughs> จะเล่นก๋วยเตี๋ยวแล้วแหละแต่ลืมอ่ะสดๆเลยนะนี่จากถุงเลยนะน้าหนวดก็ยังไม่เห็น
อ่า อ่า
คิดว่าน่าจะชอบอ่ะของฝากจากเมืองเหนือเจ้า คือ
มันคือ
ถุงพลาสติกเออ <laughs> ชอบไหม
โอเคอยู่
เออดีอยู่นะ อ้าวนี่ดูกลางซะ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องเก็บ
โอ้โหยังจะห่วงถุงพลาสติกอีก
อุ๊ย เสื้อญี่ปุ่นเสื้อญี่ปุ่น
ไม่ไม่ใช่ขี้เสื้อ แล้วลายนี้แม่งมีตัวเดียวนะในร้าน
ใช่ ดำทองมีตัวเดียว
เออเป็นลายเหมือนเสื้อ
ยากุซ่าหน่อย
ยากุซ่า แต่มีความเหนือเจ้าใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อย
ใส่ได้ก็ล่ะพี่
เฮ้ยพี่ก็ยังใส่ได้เลย
ๆใช่ เพราะเรามีเสื้อทีม
เพราะเราก็ซื้อมาคนละตัว งอ
ไม่มีกระดุม
นี่ ไม่มีกระดุมแต่ถ้าเราอยากติดกระดุมก็ค่อยหาเข็มกลัดมาติดอย่างเงี้ยเออเฮ้ยเฮ้ยใส่ได้เลยพอดีพอดี
เป็นเสื้อคลุม
โง่ไม่มีภาษาเฮ้ยเพิ่งเห็นเว้ย detail detail ดี
ดีตัว
มีภาษา
อ่านี่สกรีนดีด้วย
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเราเอามาใส่พร้อมกันเลยไหมเออเดี๋ยวดูว่าใส่พร้อมกันเป็นยังไง
ก็ดีนะ ครับ
A few minutes later.
ปิ้งวงการบันเทิง <laughs>
อ่า มาในแบบเชฟญี่ปุ่น
นี่นะฮะนะอ่ะเดี๋ยวอย่างอ่ะถ้าไล่ไปนะ detail ลายของน้าหนวดจะเป็นดำทอง
อ่า
อ่าซึ่งน้าหนวดเขาจะชอบโทนสีนี้อยู่แล้ว
ใช
ไม่มั่นอ้วนเอาไว้ปิด
อ่าไว้ปิดของพี่นี่จะเป็นสีเป็นผ้าด้ายดิบ
ใช่
นะเพราะเราชอบความเป็นผ้าด้ายดิบแล้วที่สำคัญคือมันไม่ขาวจนเกินไปเพราะพี่เป็นคนใส่สีขาวไม่ได้ไม่ใช่ว่าอ้วนนะ
เพื่อน
เปื้อน
เพื่อน
<laughs> ไม่อันใดก็อันหนึ่ง
อันนี้ของผมก็จะเป็นแบบ
เช็ดเช็ด
feel ลายไทย
เหนือเหนือเจ้าแต่ก็ยังคงเป็นความแบบ
อ่าลายไทย ญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นประยุกต์
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น นี่เป็นของฝาก
อ่า
น้าหนวดจากเมืองเหนือเจ้านะครับแล้วก็
อ่าแล้วก็เพิ่มเติม
ใส่ของตัวเองด้วยโอ้มีกางเกงขาขาคุ้ย
ของผมเองเอามาให้เราลองใส่ดูเออเข้า
เออเข้าเนี่ยมันจะใส่อย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเป็นอะไรสบายๆไปไหนๆเราใส่ชุดนี้แล้วเว้ย
เปลี่ยนโปรไฟล์ไหม
อีกแล้วเหรอ <laughs> ใส่ไทยเก็บไว้ก่อนเท่ๆอ่ะ
<laughs> อ่า
ถ่ายแฟชั่นกันสักหน่อย
เป็นไง
เอาละ อี พี นี้นะไปแอวเหนือไปทำงานด้วยแล้วก็ไปงานด้วยแล้วก็ไปดูบ้านเมืองเขา
อ่า
รอบหน้าไปป่ะ ไปแหละนะครับ
ไม่ไปก็จะจับยัดใส่กระเป๋าโหลดใต้เครื่องไป
เดี๋ยวมีโอกาสเราจะกลับไปเยี่ยมเพราะว่าไปรอบนี้คือเวลามันมันน้อยเอาว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าได้ไปอีกก็คงจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากมีภาพบรรยากาศมาฝากอีกเยอะแยะเลยนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะก็ติดตามพวกเราด้วยละกัน
ครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา
รวมถึง TikTok ซึ่งนานๆจะลงให้ทีนึง
และที่สำคัญคือ เราไม่เห็นน้าหนวดมาสองสัปดาห์แล้ว
อ่า
มีอะไรจะฝากคนดูไหมครับหรือว่าไปไหนมา
เอ่อตอนนี้ก็ยากๆทางบ้านนะครับ
อยาก
ยากๆทางบ้าน
อ๋อยะการยะงาน
ใช่ใช่ก็
อ่ายะการยะงานทางบ้านเด้อ
งานงานส่วนตัวด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ย้ายเข้าย้ายออกของของอยู่ในบ้านตอนนี้มันก็เลยยังยุ่งๆอยู่ครั้งหน้า
อืม อืม
เราจะทำอะไรเราจะพาไปไหนติดตามเราไว้ด้วยนะครับ
ไปไป อืม ติดตามด้วยกันแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะผู้ที่มากดซับติดตามพวกเรานะฮะถึงแม้ว่าคือมันยังไม่คงที่หรอก
จะห้าพันแล้วนะ
จากห้าพันแล้ว
ตอนนี้ สี่จุดเก้าเก้า แล้ว
เก้าเก้าเหรอ
เออ
จริงเปล่าวะ
ใช่
ต้องต้องเข้าไปดูเข้าไปดูโอ้ยังไงฝากด้วยละกันนะฮะคือแม้ช่องเราอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะครับแต่ว่าเราก็อยากจะนำเสนออะไรที่
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ไปนะไม่ไม่ต้องซีเรียสกับเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยเห็นอะไรมาก็เอามาอวดกัน
ครับ คิดซะว่าดูแบบได้อมยิ้มนิดนึงก็ยังดีนะ อ่า
<laughs> คั่นเวลาก่อนไปดูซีรีส์
ใช่
นะครับผมแล้วยังไงติดตามกันด้วยกับทรีบาร์นะฮะแล้วก็พบกันใน อี พี ต่อไปกับพวกเรา
ทรีบาเทอร์
ทรีบาร์เทอร์สวัสดีครับ
ไปจ้าไปจ้า
บ๊ายบายน้าหนวด
ไปจ้า
ไปจ้านี่ไงเออไอ้นี่ก็สายันสัญญานะครับ
อ๋อ